ปัจจุบันผู้คนใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์ และมีข้อมูลข่าวสารมากมาย แต่รู้หรือไม่ว่า การที่เราจะเลือกรับข้อมูลข่าวสารนั้นให้ตรงกับตัวเรา ให้ตรงกับความชอบของเรา และมีผลดีต่อเรา จะเลือกรับได้อย่างไร จากคลิปนี้จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆบอกตัวทุกคนเองว่าจะเลือกรับอย่างไร ให้มีผลดีต่อตนเอง มาชมกันเลย การเปิดรับและการเข้าถึงข่าวสารในยุคดิจิทัล กระบวนการเปิดรับข่าวสาร หนึ่ง เลือกเปิดรับข่าวสารจากแหล่งต่างๆ ที่สนใจตามความต้องการ นำมาใช้แก้ปัญหา หรือตอบสนองความต้องการของตนเอง สอง เลือกให้ความสนใจ เลือกรับสารที่ตรงกับทัศนคติของตน เพราะการได้รับข่าวสารที่ไม่สอดคล้องกับตนมักทำให้ไม่พอใจ สาม เลือกรับรู้และตีความหมายว่าได้รับไปในทิศทางที่สอดคล้องกับทัศนคติและประสบการณ์ที่มีอยู่หรือไม่ สี่ เลือกจดจำเนื้อหาสาระในส่วนที่ต้องการนำเข้าไปเก็บไว้ในประสบการณ์และใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไป สิ่งที่เราควรทำเมื่อรับสื่อและสารสนเทศ พิจารณาแยกแยะข้อเท็จจริง รับสารจากแหล่งที่มา วิเคราะห์เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริง วิเคราะห์แยกความคิดกับอารมณ์ออกจากกัน สำหรับแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือสามารถสังเกตได้ง่ายๆดังนี้ ได้มาจากผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เฉพาะด้าน หน่วยงานรัฐ หรือเจ้าของข้อมูลโดยเฉพาะ ข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ Deep Web เว็บที่ไม่ปรากฏฐานข้อมูล Dark Web เว็บที่ตั้งใจซ่อนการเข้าถึง หวังว่าคลิปนี้จะให้ความรู้ทุกคนในเรื่องการเปิดรับและการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบันได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ขอให้นำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดกับตนเอง ขอบคุณที่รับชมนะคะ